ท่านผู้ชมเวลาเราพูดถึงซามูไรเนี่ยเราคงจะนึกถึงนักรบที่มีเกียรติมากๆถูกไหมเรื่องราวความกล้าหาญความมีเกียรติความนับถือวิถีแห่งนักรบอะเป็นที่เลื่องชื่อมากๆของซามูไรแล้วก็เป็นเหมือนปรัชญาของนักรบญี่ปุ่นเลยแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยซามูไรอะเขาก็มีพฤติกรรมที่น่ารังเกียจอยู่เหมือนกันนะครับเหล่าซามูไรเองก็มีด้านมืดอยู่เหมือนกันแล้ววันนี้แหละเราจะพาทุกคนมาดูด้านมืดของเหล่าซามูไรกันนะครับเริ่มกันที่อย่างแรกเลยซามูไรเนี่ยนะครับผมถือได้ว่าเป็นชนชั้นสูงในสมัยก่อนถูกไหมคือในสมัยก่อนเนี่ยพ่อค้าอยู่ต่ำสุดเลยซามูไรอยู่สูงกว่าเพราะเป็นนักรบที่คอยต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินอันนี้ก็เป็นเหมือนกันในหลายๆอารยธรรมทั่วโลกเนาะก็คือเหล่านักรบเหล่าอัศวินเนี่ยจะมียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงส่งนั่นเองครับซามูไรเองก็เฉกเช่นเดียวกันและอาวุธชื่อดังของซามูไรเนี่ยก็คงจะเป็นดาบคาตานะในการต่อสู้เองอ่ะซามูไรก็จะมีเหมือนหลักปรัชญาของพวกเขาอยู่ว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องจัดการศัตรูให้ได้ในดาบเดียวถูกไหมบางคนอาจจะมองว่านี่คือดาบแห่งความเมตตาด้วยซ้ำไปเพราะว่าฟันครั้งเดียวให้ตายเลยเนี่ยศัตรูจะได้ไม่ต้องทรมานแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่ากว่าจะได้ดาบที่ฟันศัตรูทีเดียวตายเนี่ยฟันปุ๊บตัวขาดเลยอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับและตรงนี้แหละจะพาเราดำดิ่งไปสู่ความ dark ของยุคสมัยแห่งซามูไรครับซามูไรเองเนี่ยนะครับผมการที่ว่าไปต่อสู้กับใครนะแล้วถ้าเกิดฟันขึ้นมาเนี่ยแล้วศัตรูเนี่ยนะครับผมไม่ได้ถูกจัดการในดาบเดียวไม่ได้ถูกฟันขาดในดาบเดียวถือได้ว่าเป็นเรื่องน่าอับอายของซามูไรเป็นอย่างมากนั่นทำให้เวลาซามูไรเนี่ยได้ดาบใหม่มาเนี่ยนะครับผมก็จะมีการทดลองดาบของตัวเองกันก่อนนะครับวิธีการทดสอบเนี่ยนะครับผมก็อย่างที่เห็นตามการฝึกกันอาจจะเอาเสื่อมาพันแล้วก็ฟันเสื่อดูซิว่ามันสามารถฟันเสื่อให้ขาดในทีเดียวเลยได้ไหมหรือบางทีเนี่ยอาจจะไปทดสอบกับพวกศพต่างๆหรือว่าอาจจะไปทดสอบกับอาชญากรก็ลองฟันดูซิทีเดียวเนี่ยมันจะขาดไหมนะครับแต่ก็ไม่ใช่ซามูไรทุกคนเนี่ยจะไปทดสอบกับเสื่อหรือไปฟันไม้ไผ่ซามูไรหลายๆคนเองเนี่ยก็อยากจะทดสอบกับเป้าหมายที่เป็นมนุษย์จริงๆและนั่นก็เป็นบ่อเกิดของพฤติกรรมอันน่ารังเกียจของเหล่าซามูไรที่เรียกกันว่าซึจิกิรินะครับผมถ้าแปลตรงตัวตามภาษาญี่ปุ่นเลยครับว่าซึจิกิรินั้นจะแปลว่าการฆ่าที่ทางแยกซึ่งนั่นมันคือพฤติกรรมของเหล่าซามูไรเวลาได้ดาบใหม่มานะครับไม่รู้จะไปลองกับใครดีเนี่ยงั้นก็ลองสุ่มๆเอาเลยแล้วกันนะครับผมเอาดาบไปฟันคนมั่วๆดูซิดาบเนี่ยมันจะตัดคนได้ขาดไหมถ้าปรากฏว่าลองเอาไปฟันแล้วว่าดาบไม่ขาดเนี่ยนะครับผมไม่ได้โทษตัวเองนะแต่โทษดาบบอกว่าดาบเนี่ยไม่ดีนะครับดาบนั้นเนี่ยก็จะต้องถูกนำกลับไปตีใหม่ถือได้ว่าดาบสอบไม่ผ่านและไอ้วิธีการฟันซึจิกิริตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็คือไปฟันมั่วๆแบบแรนดอมจริงๆอ่ะคือแบบว่าใครอยู่บริเวณทางแยกเนี่ยอ่ะเดินไปฟันแม่งเลยแล้วกันนะครับผมหรือว่าใครที่เดินตามท้องถนนยามค่ำคืนอ่ะก็เจอซามูไรมาอยากลองดาบงั้นฟันแกเลยแล้วกันนะง่ายดีนะครับผมไม่ค่อยเห็นค่าชีวิตของคนเท่าไหร่ครับก็เลยทำให้มีผู้คนเนี่ย ตกเป็นเป้าหมายของไอพฤติกรรมที่เรียกว่าซึจิกิรินี้มากมายในยุคสมัยซามูไร แต่ภายหลังเนี่ยนะครับผมในปี 1602 ก็ได้มีการออกกฎหมายใหม่มานะครับเพื่อห้ามพฤติกรรมแบบนี้ เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์แบบนี้ไปเยอะมากๆ ว่ากันว่าในสมัยก่อนนะมีคนตายจากพฤติกรรมซึจิกิรินี้แทบจะทุกคืนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยทางการก็ทนไม่ไหวนะครับผมสุดท้ายเนี่ยก็ต้องออกมาในการที่จะแก้กฎหมายแล้วก็สร้างกฎหมายห้ามพฤติกรรมแบบนี้ และหากซามูไรคนไหนเนี่ยทำพฤติกรรมนี้ก็จะมีโทษถึงขั้นประหารชีวิตเลยนั่นเองนะครับทำให้การที่ซามูไรจะมาฆ่าคนมั่วๆเนี่ยลดลงเป็นอย่างมาก แต่ก็ใช่ว่ามันจะลดลงหมดนะครับผมมันก็ยังมีซามูไรเนี่ยที่แอบทำอยู่ เพราะว่าการจะจับคนร้ายสมัยก่อนนะมันไม่ได้มีกล้องวงจรปิดเหมือนปัจจุบันมันฟันแล้วหนีหายไปเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้เรื่องยากอะไรนะครับก็เลยทำให้แม้ว่าจะมีกฎหมายมาแล้วเนี่ยเหล่าซามูไรบางคนก็ยังคงทำพฤติกรรมนี้อยู่ และหนึ่งในคดีที่อื้อฉาวมากๆเลยเนี่ยคือคดีของซามูไรที่มีนามว่าซาโนะจิโรซาเอมอนเขาคนนี้เองเนี่ยเป็นซามูไรที่ได้ก่อเหตุและถูกจัดการในปี 1696 ก็เรียกได้ว่าเกือบ100 ปีหลังจากมีกฎเนี่ยออกมาแล้วนะว่าห้ามซามูไรทำพฤติกรรมซึจิกิริก็ยังมีคนทำอยู่เรื่อยๆ ตัวของซาโนะเนี่ยนะครับผมก็ได้ก่อเหตุโดยการที่ใช้ดาบของเขาเนี่ยไปล่าสังหารเหล่าผู้หญิงขายตัวในย่านโคมแดงโยชิวาระ ซึ่งมีคนเนี่ยเคราะห์ร้ายถูกเขาจัดการเนี่ยไปเป็น 10 คนเลย แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมซาโนะจิโรซาเอมอนก็ได้ถูกจัดการลง และได้รับโทษประหารชีวิตนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลาเลยแหละกว่าพฤติกรรมการฆ่าของซามูไรเหล่านี้จะเลือนลางไป แต่พฤติกรรมการฆ่าแบบสุ่มนี้เองเนี่ยนะครับก็ยังคงมีอยู่ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นในปัจจุบันนะเราก็จะเห็นคดีต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมาได้บ่อยๆเลย เวลามีคนคลั่งเนี่ยก็จะไปทำร้ายผู้คนแบบสุ่มๆ โดยที่ไม่ได้เจาะจงเป้าหมายก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ในญี่ปุ่นในยุคปัจจุบัน และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันใน Mystery World จริงๆแล้วเนี่ยด้าน dark ๆของซามูไรเนี่ยก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับไว้ถ้ามีโอกาสจะเอามาเล่าให้ฟังกัน แต่ตรงนี้ก็นับว่าเป็นหนึ่งในจุดนั้นละกันแต่เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าถึงจะมีด้าน dark ด้านไม่ดีอยู่บ้างเนี่ยด้านดีๆก็มีเยอะเหมือนกันนะครับก็ฟังเอาไว้เนี่ยก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Mystery World บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขในการดูรายการ Mystery World นะครับก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไง ทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ